กว่าจะส่งประกวดได้นะคะ เราจะต้องผ่านทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่วช เขาต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสินค้าเราจะเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดที่สวิตมันเป็นรางวัลตอบแทนให้กับลูกค้าใช่ที่
น่าภูมิใจใช่ค่ะ
ที่ไว้วางใจสินค้าเรา
อืมเป็นรางวัลการันตีแบรนด์จริงๆนะคะตอนที่คุณพัดส่งให้ทานนะคะ
ค่ะ
Estella Pro ทานวันละสองเม็ดก่อนนอนปัญหาทุกอย่างที่พี่ต้อมมีเนี่ยมันจะดีขึ้นตอนแรกบอกตรงๆว่าต้อมไม่เชื่อนะคะและต้อมเนี่ยจะเป็นคนที่จะทานอะไรเข้าไปเนี่ยจะเช็คแล้วเช็คอีกเพราะของที่ทานเข้าร่างกายเนี่ยเราต้องเช็คให้ดีนะว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อืม
Estella Pro เนี่ยนะคะมีรางวัลการันตีมากมายเลยแล้วก็ที่สำคัญคือสารสกัดทุกอย่างเนี่ยมันมาจากธรรมชาติทุกวันนี้เขาปรับสูตรเป็น Estella Pro Max แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นกว่าเดิมอีกอะรู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นผิวได้ด้วย
ใช่ สูตรใหม่เนี่ยก็คือเป็นสูตรที่เรียกว่าสโลแกนคือกันแก่แก้วัยทอง
กันแก่ใช่กันแก่แก้วัยทองใช่
ป้องกันมะเร็ง <laughs> เป็นสูตรที่ภรภัทรภูมิใจมากเพราะว่าสูตรนี้เราส่งประกวดชนะรางวัลที่ได้เหรียญเงินนะคะเหรียญเงินที่เจนีวา
ใช่ได้ข่าว เนี่ยได้ข่าวล่าสุดนะคะดีใจด้วยนะคะเป็นรางวัลการันตีแบรนด์จริงๆนะคะแล้วก็มันเหมือนเป็นความภูมิใจของประเทศไทยเราด้วยเนาะเป็นรางวัลระดับประเทศนะ
ค่ะ ใช่ กว่าจะส่งประกวดได้นะคะเราจะต้องผ่านทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พอเขาดูงานวิจัยทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จเราต้องส่งไปที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่วช เขาต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสินค้าเราจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่สวิตเราได้เหรียญเงินตอนต้นปีค่ะคือก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นรางวัลตอบแทนให้กับลูกค้าใช่ที่
น่าภูมิใจใช่ค่ะ
ที่ไว้วางใจสินค้าเราก็คือมั่นใจได้เลยว่าตัวนี้อันที่หนึ่งคือมันมันไม่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งแน่นอน
อืม อืมค่ะ
อ่ะอันที่สองคือมันสามารถช่วยแก้ปัญหาวัยทองยกระดับคุณภาพชีวิตได้จริงภรภัทรบอกเลยตัวนี้เนี่ยนะคะอย.แคนาดาให้เคลมบนกล่องสินค้าเลยแก้ปัญหาแห้งแสบคันได้ภายในสิบวันน่ะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าสัมผัสมันดีขึ้น
ถ้าได้ Estella Pro Max นะคะไปอยู่ในมือเนี่ยคืออยากให้ภูมิใจเลยว่าคุณได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะไปดูแลคุณนะคะเหมือนย้อนวัยให้เราได้นะคะแก้ปัญหาของการที่เกิดภาวะวัยทองได้จริงนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปทำอย่างอื่นให้มันยุ่งยากแค่เพียงวันละสองเม็ดก่อนนอนตัวนี้ต้องทานมาเกือบสามปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงกล้ามาพูดให้ว่านะวันนี้นะคะคืออาจจะว่าต้องย้อนดูย้อนวัยได้ด้วย Estella Pro Max เนี่ยมีส่วนเลยมีส่วนช่วยมากๆเลยค่ะ
อืม ก็เรียกว่าตัวนี้จัดการปัญหาภายในของผู้หญิงด้วยการดูแลสุขภาพอย่างแท้จริง